แม่อ้อยคนสวย ของอั้นขอเพลงจดหมายใส่น้ำหอมยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด นะไม่งั้นอ้อยจะไม่ยอม ขอมา2 วันแล้วนะหมดวันนี้หมดอะไรนะแม่ หมดเสียง หมดเสียงจ้าไม่มีเสียง ขาหายแล้วคอเป็นแทนเนาะ ขยันเจ็บป่วยแล้วกันแม่เนี่ย เดี๋ยวจัดให้แม่ เอาท่อนไหนต้องพูดอ่ะ ท่อนร้องปกติ พักใส่ซองพร้อม ใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะ ไม่งั้นอ้อยจะไม่ยอม เปิดออกแล้วหอมแล้วอ่านตาหวานด้วยนะ อ่ะตัวเล็กมา โอเค นะ อะไรแม่ชูป้ายไฟอะไรนะ อั้นแม่อ้อยขอเพลง รถใครร้องครับเนี่ย ลงเรือหารักเหรอจ๊ะจ้าจ้าจ้า เฝ้ารักเฝ้ารอได้ครับโอ้ฟังใครดีนะซ้ายขวา ฮะ ของใคร โอเคครับ นักสาวนครสวรรค์เหรอจ๊ะร้องไงจ๊ะ ขอทีละเพลงนะแม่นะอย่าลืมนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับความหวานที่มอบให้ นะฮะ ข้างหลังเขาบอกขอล่องเรือหารักด้วย คนไหนนะคุณพี่คนไหน นะฮะ ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแควสอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนะ แม่เอาเพลงอะไรนะ เราสาวนครสวรรค์ร้องไงแม่ นั่นไม่รู้ด้วย คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ได้แค่นี้จ้ะ ฝืนจะหน่อยได้ไหมเดี๋ยวลืมเนื้อมาแล้วเรา ฝืนจะหน่อยได้ไหมแต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม ช่วยพูดว่ารักอีกครั้งให้อายได้ยินได้ฟัง ถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย ขอบคุณครับแม่ แม่ล็อกขาเลย ไม่ให้ไปไหนเลยนะ ขอบคุณครับกวานพะเยาโอ้โหแต่ละเพลง ไปอยู่กับแม่เฮ้อะนี่คนนี้ก็จ้องจะเอาหนูกลับบ้านอย่างเดียวเลยเนี่ย ยกสมบัติให้หมดเลย มีจุดขายมีจุดขาย น่าสนใจ น่าสนใจเดี๋ยวขอพิจารณาอีกรอบ อุ้มลูกตามเมีย คนไหนครับคนไหนขอ ป๋าอุ้มลูกตามเมียเหรอ อันนี้ชีวิตจริงป่ะ อุ้มลูกตามเมียอุ้มลูกน้อยกลอยตา สืบตามหา แก้วตา ของพี่ นั่นลูกมาแล้วป๋าอุ้มลูกตามเมียเลย ขอบคุณครับโอ้โหหลายเพลงจัดเลยนะฮะ ดูแม่ลองเขียนใส่กระดาษรวมกันดูไหมฮะ นะครับนะฮะผมจำไม่ได้นะครับ วอนรักก่อนนะเดี๋ยวให้สมบัตินะเดี๋ยวให้สมบัติด้วยนะ ให้หมดเลยนะ โอ้โห มีจุดขายน่าสนใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับได้ไหมจ๊ะ เข้าแล้วเข้ารอ อะไรนะ นอนหลับหรือยัง ร้อยช่างของพี่ ถ้าเจ้าหลับขอให้ฝันดีฝันถึงพี่นาที ละหน่อย ดื่มน้ำครับยังดื่มน้ำหน่อย วอนรักเหรอแม่ ขอบคุณครับ จ้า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  แม่ทีเดียวนะจ๊ะ กวานพะเยาได้จ้ะได้จ้ะ ทะเลใจร้องไงนะแม่ทะเลสีดำไม่ใช่ คืนนั้นคืนไหนไม่ใช่ร้องไงใช่แล้ว ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ยังไง ไม่รู้ มาลายชยาเหรอครับได้ครับได้กวานพะเยาก่อนเอา เดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวตบกันแน่เลยงานนี้ ให้ไปตบเขาหน้าเขาขอก่อนนะ หลุดไม่เป็นไรหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใส่เป๋าให้ จ๋า เธอคือดวงใจได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ อยากมีสักสี่มือเนอะชีวิต ขอบคุณครับ เดี๋ยวเลย เธอคือดวงใจครับ โลกมีความหมาย จากวันที่ใจเราใกล้ชิดกัน เธอคนสำคัญ ที่ความฝันส่งการเชิญ ให้มาร่วมหวัง และเป็นทิศทางก้าวเดินขอบคุณนะความบังเอิญ ที่แนะนำเธอสู่ใจ ครับผมกวานพะเยากวานพะเยาอย่าไปตบเขานะ สองหน้าได้จับมือจับมือร้อยฟัง โหนี่โหอย่าน้อยใจสิแหมมาทยานะได้ครับ ในขี้งอนนะเดี๋ยวขโมยหมวกกันนะ อะไรลืมไปแล้ว กวานพะเยาโอ้ละเน ทำบุญ เอาใหม่ขอตามมานิดหน่อยนึงโอ้ ละเน ทำบุญจังได้แล้ว ถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนาหวานแห่งพะเยายังงามละเนอ เยี่ยมจ๋า หนูก้อยหนูก้อย ครับ ดวงจันทร์ไม่มีฮะเดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวาย นกขาวเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์โสพรรณมันหมายไม่ไกลไปจากความจำขอบคุณครับ แม่แอ๋วอุ๊บได้ครับมาลัยชัยยา ได้เลยเดี๋ยวไปตบเขาอีก มาลัยชัยยา พวงนี้ แฟนของไอ และอีกหลายพวงสุดจะห่วง มาลัย ถ่ายไม่ทันนะสิไม่ร้องแล้วนะเราร้องเดียว อาจจะพักขอเพลงสักครู่ ได้ครับได้ครับแม่สาวงามของพิจิตรสาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองลงมองสาวเมือง พิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ขอบคุณครับ ครับครับได้ครับ อาวรรักอีกแล้ว ไหนเรามรดกอะมรดกก็จะให้ละ ให้มาเล่า ขอบคุณครับ จะให้มรดกเลยนะได้ได้น่าสนใจ อะไรนะแม่ ยกบำนาญให้โอ้โห ยกให้หมดเลยตายละ เกิดมาคุ้มค่าเลยกันเลยอันเลย จ๋า มี100 ไร่เลย โอเค3 คนแล้วขออีก4 คนผัดกัน7 วัน ขอบคุณครับอะไรลืมหมดแล้วในชีวิตเราเมื่อกี้ร้อยไร่แล้วอึ้งเลย อะไรนะคุณแม่ขอเพลงอะไรนะฮะขอเพลงป่ะ วอนรัก ใต้เงาโศก นี่คุณแม่เป็นกรรมการประกวดร้องเพลงป่ะครับขอเพลงยากๆทั้งนั้นเลย ดูอยู่อะ ใต้เงาโศก หล่อขึ้นทุกวันเลยนะ วอนรัก ฟังเพลงหมอนร้องไห้ โอ้ ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว จะให้บริสมบัติพูดแล้วนะ เดี๋ยวจะร้องวอนรักตลอดชีวิต จ๋า พอร้องร้องไห้โอ้ยแต่ละเพลง ไม่สงสารกันเลยที่ ใต้เงาโศก พี่คิดถึงเธอเหมือนใจ จะขาดอนาจใจนัก พิษแห่งความรักบีบคั้นดวงใจ พอละมาขอพอครับมา ขอพอ ให้เธอขอให้เขารักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ นะครับ พอเราร้องไห้เห็นพระเอกกอดรักสัมผัสน้อง อยากจะมองให้มันสะเทือนใจ พอแล้วร้องเพลงเดียวกัน ให้คุณแม่ตัวนี้หนึ่งคุณแม่บอกว่าขอเพลงขอโทษที่คิดถึงนะฮะ เหมือนดังความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงา ทุกคราวที่รอ จึงพอจนเพลอรำพึง ขอบคุณครับ กลับแล้วโกหก หนูกลับแล้วกวานพะเยานะ จำแม่นดิเธอจำได้ เพลงสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณแฟนเพลงครับ ในท่ามกลางบรรยากาศของกลุ่มควัน ขอบคุณแฟนเพลงครับ ใครหนีกลับก่อนขอให้ทีวีที่บ้านดับ7 วัน 7 คืน ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากงานไรอันเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง หน่อย โอมเท วาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใครใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง โอ้ เทวาสถิตฟ้าฟ้า ยิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนะ ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ใครว่าน้องไรอันน่ารักส่งเสียงหน่อยเร็ว
จ้า
ใครว่าน้องไรอันร้องเพลงเพราะเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห น่าชื่นใจจริง
อ๋ออะไรนะฮะคุณแม่คนไหนนะ บอกอยู่ขอเพลงขอท่อนสุดท้ายเรือนแพ9ชั้น <coughs> เรือนแพ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้ สวรรค์ ใน เรือนแพ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับวัดวังใหญ่และก็เจ้าภาพนะคุณแม่อุศนีนะฮะบุญตั้งนะครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันสักนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยวน้องไรอันครับ
รวมกันข้างหน้าได้เลยฮะ จ๋า
ทางด้านเจ้าภาพเดี๋ยว
เจ้าภาพถ่ายรูปด้วยเชิญเลยครับผม
ขอถ่ายรูปข้างบนเลย เรียนเชิญนะครับท่านเจ้าภาพครับผม
ครับผมระหว่างนี้ลุกกันมาข้างหน้าได้เลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับเชิญเลยฮะ ครับ ขอบคุณครับ Happy New Year เช่นกันครับคุณแม่ ร้องเพลงตะวันลับฟ้าให้แม่ฟังหน่อย ขึ้นต้นยังไงนะคุณแม่ แสงสุริยะ <coughs> ขอใหม่ขออีกทีแสงสุริยะชลาเหลี่ยมโลกลมแน่นไทยเอ็นไว้อยู่ ลมช่วยบอกพัดลิ้วเลี้ยวมา จักจันเรไร ริมร้องก้องพนาชวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์
เสียงตบมือเลย
ขอบคุณแม่ครับ กอดกอดเอาส่งซิกส่งซิกกอดก่อน แม่เขากระเป๋าตังหายที่งานครั้งหนึ่งมาบอกเลยได้คืนหมดแล้วถูกหวยสิเราอะ ถูกหวยแล้วเงียบเลย ไม่บอกเลย
น้องไรอันครับ
ตัวแบบว่าตั้งใจ
แม่อุศนีก็บอกว่าประกาศวันที่ 26 กุมภาพันธ์ได้ด้วย
26 กุมภาพันธ์
ที่ชุมแสงนะครับ
ชุมแสงใครมาครับพี่
ไรอันไง
อ๋อผมมา
อ๋อ
26 กุมภา
ครับ
ครับ 26 กุมภานี้นะครับที่ชุมแสงนะครับผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาเจอกันได้นะครับผมคุณแม่เขาติดต่อผมมาขอบคุณคุณแม่มากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับแม่ ถ่ายรูปรวมสักทีนะครับมา ขอบคุณมากคุณแม่ครับ